ในบทนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ Report Option นะครับ หรือว่าการกำหนดวิธีการพิมพ์ของแบบฟอร์มนะครับในโปรแกรม Express หรือว่ารายงานต่างๆ อันนี้อาจจะเปรียบเทียบได้กับ การกำหนดค่าเฉพาะตัวให้กับแต่ละ Object นะครับที่มีอยู่ในพื้นที่การออกแบบ ถ้าเกิดแต่ละ Object มีค่าเฉพาะตัวนะครับของมันเองเนี่ย ในเรื่องของ Report หรือว่าตัว Report เองก็จะมีค่าเฉพาะตัวของมันเหมือนกันนะครับ ซึ่งเราจะเรียกว่า Report Option นะครับ วิธีการเข้าไปที่ Report Option เนี่ยให้เราคลิกที่ตรงจุดตัดระหว่างไม้บรรทัดแนวตั้งกับแนวนอนนะครับ ที่ตรงนี้ นะครับ แล้วก็มาที่ตรงแท็บค่าเฉพาะตัวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นค่าเฉพาะตัวของรายงานตัวนี้ หรือว่าเราเรียกว่า Report Option นะครับ ผมจะขอขยายหน้าต่าง ในส่วนของค่าเฉพาะตัวให้มันกว้างขึ้นนะครับ จะได้เห็นค่าเฉพาะตัวกันแบบชัดๆนะครับ เริ่มจากตัวแรกเลยนะครับ จะเป็นเรื่องของ คำอธิบายนะครับ ตัวนี้ก็แสดงในเรื่องของชื่อค่าเฉพาะตัวเฉยๆนะครับ ไม่ได้เอาไปทำอะไร ต่อมาเป็นเรื่องของหน่วยวัด ของไม้บรรทัดนะครับ ทั้งแนวนอนแล้วก็แนวตั้งนะครับ ว่าเราจะใช้หน่วยวัดเนี่ยเป็นนิ้วหรือว่าเป็นเซนติเมตรนะครับ แล้วก็สามารถจะกำหนดได้นะครับ ต่อมาในเรื่องของการแสดง grid นะครับ grid นี่หมายถึงตรงจุดเล็กๆนะครับ ที่เราเห็นอยู่บนพื้นที่ออกแบบนะครับ สังเกตดูดีๆจะมี grid จุดเทาๆเล็กๆนะครับ อยู่ตรงพื้นที่ออกแบบนะครับ เราจะให้แสดง grid ตรงนี้ขึ้นมาหรือไม่นะครับ grid นี่เอาไว้สำหรับการ จัดวัตถุนะครับ ถ้าเรามีจุดเล็กๆเนี่ย ก็จะทำให้เราวางตำแหน่งหรือว่าวางวัตถุเนี่ยได้ง่ายขึ้นนะครับ วางได้ถูกตำแหน่งมากขึ้น ต่อมา จำนวน grid ในแนวนอนนะครับ ขอขยายตรงนี้ออกไปอีกหน่อยนะครับ จะได้เห็นครบๆจำนวน grid ในแนวนอนก็คือ จำนวนจุดนะครับ ซึ่งเราจะให้ ปรากฏขึ้นมาในแนวนอนเนี่ยใน 1 ตารางนิ้วหรือว่า 1 ตารางเซนเนี่ยจะให้มีทั้งหมดกี่จุดนะครับ ส่วนบรรทัดถัดมาจำนวน grid ในแนวตั้งก็เช่นเดียวกัน ก็คือว่ากำหนดว่าในตำแหน่งแนวตั้งนะครับ ใน 1 ตารางนิ้วหรือว่า 1 ตารางเซนตามหน่วยวัดที่เราตั้งไว้เนี่ยต้องการให้มีจำนวนจุดเนี่ยขึ้นมาทั้งหมดกี่จุดนะครับ วางชิด grid นะครับ อันนี้ก็ เป็นการบอกในเรื่องของการวางตำแหน่ง Object นะครับ ถ้าเราเปลี่ยนจาก no ให้เป็น yes เนี่ย เวลาที่เราวางตำแหน่ง ของ Object นะครับ มันจะวางชิดตรงจุด grid นี้ให้เสมอนะครับ ก็ทำให้การวางตำแหน่งของ Object เนี่ยทำได้สะดวกยิ่งขึ้นนะครับเช่นว่าเราจะวางเนี่ยจะเห็นนะครับว่า เมื่อเราขยับหรือว่าจะวาง Object เนี่ยมันจะเลื่อนไปตามจุด grid นะครับให้ตลอด ทำให้การวางตำแหน่งของ Object เนี่ยวางเป็นแนวเดียวกันได้แม่นยำ นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่องของ แสดงลำดับวัตถุนะครับ แสดงลำดับวัตถุก็เป็นเรื่องของการแสดงในเรื่องของลำดับของแต่ละวัตถุที่อยู่บน section เนี่ยแสดงขึ้นมาให้เห็นนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนจาก no ให้เป็น yes ดูนะครับ มันก็จะแสดงขึ้นมาว่าในแต่ละ section เนี่ย วัตถุตัวไหนถูกทำงานก่อนถูกทำงานหลังนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะคงจะพูดถึงโดยละเอียดนะครับ ในเรื่องของ ปุ่มคำสั่งนะครับ ที่เราจะมีการพูดถึงการเรียงลำดับวัตถุนะครับ เพื่อใช้ในการ จัดลำดับการคำนวณของ Object ที่อยู่บน section เนี่ยให้คำนวณได้อย่างถูกต้อง นะครับ อันนี้ก็คือให้มันโชว์ลำดับวัตถุขึ้นมาให้เราเห็น ถัดมานะครับเป็นเรื่องของจำนวนชุดนะครับจำนวนชุดตรงนี้ก็ ใช้ในเคสที่เราต้องการจะพิมพ์สำเนานะครับ เช่นเราอาจจะพิมพ์แบบฟอร์มนี้ไปที่เครื่องพิมพ์ที่เป็น laser printer นะครับซึ่งไม่สามารถจะพิมพ์สำเนาโดย เหมือนกับเครื่องพิมพ์หัวเข็มได้นะครับ เราก็จะใช้การกำหนดจำนวนชุดตรงนี้เนี่ยเพื่อกำหนดจำนวน Copy หรือกำหนดจำนวนสำเนานะครับ ซึ่งต้องการพิมพ์ออกไปนะครับว่าจะให้พิมพ์ทั้งหมดกี่สำเนา ต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่องของการแก้ไขเฉพาะวัตถุชุดที่นะครับ ตัวนี้ก็จะไปสัมพันธ์กับบรรทัดข้างบนนะครับ ถ้าเกิดเรามีการกำหนดจำนวนชุดหรือว่า Copy ที่เราจะพิมพ์เนี่ย มากกว่า 1 ชุดนะครับ เราถึงจะสามารถเข้ามากำหนดในเรื่องของการแก้ไขเฉพาะวัตถุชุดที่นี้ได้นะครับ ว่าการแก้ไขที่เรากำลังจะทำใน พื้นที่ออกแบบนะครับ กับวัตถุในพื้นที่ออกแบบเนี่ยต้องการให้มันมีผลกับวัตถุในชุดสำเนาใน Copy ชุดที่เท่าไหร่บ้างนะครับ นั่นหมายถึงว่าเราสามารถจะกำหนดวัตถุหรือว่าข้อความที่เราจะพิมพ์ในแบบฟอร์มเนี่ย ของสำเนาแต่ละชุด หรือว่า Copy แต่ละชุดเนี่ยแตกต่างกันได้นะครับ บรรทัดนี้ก็จะให้กำหนดว่าที่เรากำลังจะแก้ไขต่อไปนี้นี่มีผลกับ วัตถุในชุดที่เท่าไหร่บ้าง 1 หรือ2นะฮะตามจำนวนชุดที่เรากำหนดไว้ หรือว่ามีผลกับสำเนาทุกชุดให้มันแก้ไขเหมือนกัน ก็สามารถจะกำหนดได้นะครับ ในเรื่องของขนาดกระดาษนะครับต่อมา ก็จะให้เรากำหนดเรื่องของความกว้างความสูงของขนาดกระดาษที่เรากำลังจะพิมพ์ออกไปนะครับ ปกติตรงนี้เราก็จะไม่ต้องเซตอะไรนะฮะเพราะว่าโปรแกรมจะใช้ค่า default หรือว่าค่าที่เราเซตเอาไว้กับเครื่องพิมพ์บนระบบ Windows เนี่ยมาเป็นตัวใช้งานนะครับ เราจะมาแก้ไขต่อเมื่อว่าขนาดกระดาษที่เราจะพิมพ์เนี่ยเล็กกว่าขนาดกระดาษที่เราตั้งไว้บน Windows นะครับ แล้วก็สามารถมาแก้ ด้วยตัวเองได้นะครับ ในเรื่องของความกว้างความสูงที่เป็นนิ้วตรงนี้นะครับ เรื่องของการพิมพ์นะครับ เราสามารถกำหนดได้ว่าเราจะให้เนื้อหาที่พิมพ์รายงานพิมพ์แบบฟอร์ม จากในโปรแกรม Express ออกไปเนี่ยเป็นการพิมพ์ตามแนวตั้งหรือว่าแนวนอนนะครับ ก็สามารถกำหนดได้ ระยะขอบซ้ายบนขวาล่างนะครับ ก็เป็นการกำหนดระยะห่างระหว่างเนื้อหาของแบบฟอร์มหรือรายงาน กับส่วนที่เป็นขอบกระดาษนะครับ ว่าต้องการให้มันห่างจากขอบกระดาษเท่าไหร่นะครับ ถึงจะพิมพ์นะครับ ทั้งขอบซ้ายขอบขวาขอบบนขอบล่าง ปรับระยะขอบได้นะครับ ปรับระยะขอบได้เนี่ย ก็จะเป็นการกำหนดว่า เวลาที่เราพิมพ์แบบฟอร์มนี้ขึ้นมาทางจอภาพหรือว่า preview ทางจอภาพนะครับเดี๋ยวผมลองพิมพ์ให้ดูนะครับ เลือกฟอร์มแบบใหม่ preview ทางจอภาพเนี่ยนะครับเห็นว่ามันมีขอบกระดาษขึ้นมาให้ตรงนี้นะครับซึ่งปกติเนี่ย เราจะสามารถปรับได้นะครับสามารถนำเมาส์ไปวางให้มันเป็นรูปลูกศรขึ้นลงนะครับหรือว่าถ้าขึ้นด้านข้างก็จะเป็นรูปลูกศรซ้ายขวาเนี่ยหลังจากนั้นก็คลิกเมาส์ค้างไว้แล้วก็สามารถปรับระยะขอบกระดาษเองเนี่ยได้นะครับโดยที่ปรับให้มันต่างไปจากค่าที่เรากำหนดไว้ใน Report Option แต่ตรงนี้นะครับเราสามารถล็อกได้เหมือนกันสมมติเรามีการตั้งไว้จนดีแล้วนะครับเราไม่อยากให้ผู้ใช้คนอื่นหรือว่าคนที่จะมาทำงานคนอื่นเนี่ยมาแก้ไข สิ่งที่เราตั้งขอบกระดาษเอาไว้นะครับซึ่งจะทำให้การพิมพ์ผิดพลาดหรือว่าผิดเพี้ยนไปเนี่ย เราก็เข้ามากำหนดในเรื่องของการ ปรับระยะขอบได้เนี่ยให้เป็น no ไปนะครับคือห้ามไม่ให้มีการ แก้ไขในเรื่องของขอบกระดาษนะครับจะได้พิมพ์ออกมาได้ถูกต้องตามที่เราได้แก้ไขเอาไว้ ถัดมานะครับก็จะเป็นเรื่องของการพิมพ์ให้พอดีกระดาษนะครับพิมพ์ให้พอดีกระดาษนี่หมายถึงว่า ในเนื้อหาของรายงานซึ่งพิมพ์ออกมานะครับถ้าเราพิมพ์รายงานที่มีเนื้อหา จำนวนมากนะครับ ในกระดาษที่มีขนาดเล็กเนี่ยโปรแกรมก็จะพยายามบีบนะครับบีบข้อความบีบเนื้อหาของแบบฟอร์มหรือรายงานเนี่ยให้มีตัวอักษรที่เล็กลง เพื่อให้พิมพ์ได้พอดีกับกระดาษนะครับ แล้วก็ในทางกลับกันเมื่อเราต้องการพิมพ์รายงานซึ่งอาจจะมีเนื้อหาไม่มากนักนะครับ แต่ว่าพิมพ์ลงบนกระดาษที่ใหญ่กว่าเนื้อหานะครับโปรแกรมก็จะขยายขนาดของตัวอักษรเนี่ยให้ใหญ่ขึ้นกว้างขึ้นนะครับให้มันสวยงามพอดีกับกระดาษนะครับอันนี้ก็คือในเรื่องของการพิมพ์ให้พอดีกับกระดาษ บรรทัดถัดมาก็จะเป็นเรื่องของตำแหน่ง SU คงที่นะครับ ตรงนี้ก็ใช้สำหรับการกำหนดว่า ในส่วนของ section ที่เป็น SU นะฮะ section ที่เป็น summary ด้านล่างเนี่ย ต้องการให้ตำแหน่งของ section ที่เป็น summary เนี่ยอยู่กับที่ตลอดเวลาเลยป่ะนะฮะเป็นการ fix ตำแหน่งของ SU ตรงนี้นี่ผมอยากยกตัวอย่างให้เห็นภาพนี้ครับว่าเวลาที่เราพิมพ์รายการสินค้าเนี่ย ซึ่งมันอยู่ใน section ที่เป็น item head item body นี่ใช่ไหมครับถ้ามีรายการสินค้าไม่ว่าจะมากหรือจะน้อยเนี่ยที่เราบอกว่าตำแหน่ง SU คงที่มันก็จะพิมพ์อยู่ในตำแหน่งด้านท้ายของกระดาษเสมอนะครับไม่ว่าจำนวนรายการสินค้าจะมีมากหรือมีน้อยแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามากำหนดตรงตำแหน่ง SU คงที่เนี่ย ให้เป็น no นะครับเราเปลี่ยนเป็น no เมื่อไหร่เนี่ย ส่วนของ section ที่เป็น summary หรือว่า section ที่เป็น SU เนี่ยจะพิมพ์สูงหรือว่าต่ำนะครับตามจำนวนรายการสินค้านะครับถ้าเกิดมีรายการสินค้าน้อย ตรงส่วนที่เป็น ยอด summary นะครับเป็นส่วนของ summary ด้านล่างก็จะพิมพ์สูงขึ้น ถ้าเกิดจำนวนรายการสินค้ามีมากตำแหน่งของ section ที่เป็น summary เนี่ยก็จะพิมพ์ต่ำลงนะครับอันนี้เหมาะกับการพิมพ์แบบฟอร์มลงในกระดาษเปล่านะครับกระดาษที่เรายังไม่มีฟอร์มอะไรไม่มีการตีเส้นมาจากโรงงานแต่คือเป็นฟอร์มที่ตีเส้นมาจากโรงงานอยู่แล้วเนี่ยตำแหน่งของ SU คงที่ก็ควรจะเป็น yes นะครับเพราะว่าตำแหน่งมันจะถูกจัดมาเรียบร้อยแล้วนะครับต้องพิมพ์ให้มันลงกับล็อกที่เราสั่งพิมพ์ฟอร์มมาจากโรงงาน ต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่องของฟอร์มนะครับคำสั่งฟอร์มนี่จะใช้ในสำหรับการพิมพ์แบบฟอร์มออกมาต่อเนื่องหลายๆใบนะครับที่เราต้องการพิมพ์แบบฟอร์มตั้งแต่เลขที่ 1 จนถึงเลขที่ 10นะครับพิมพ์เป็นช่วงเนี่ย เราจะต้องกำหนดให้คำสั่งฟอร์มตรงนี้เป็น yes นะครับ แล้วก็ต้องไปกำหนดตรงขอบเขตนะครับกำหนดขอบเขตตรงนี้ ให้เป็น yes เช่นเดียวกันนะครับมันถึงจะสามารถพิมพ์แบบฟอร์มเนี่ยออกมาเป็นช่วงตามที่เรากำหนดได้เช่นพิมพ์บิลตั้งแต่เลขที่ 1 จนถึงเลขที่ 10 หรือว่า 15 ภายในครั้งเดียวนะครับ ใช้เนื้อที่ขอบล่างนะครับอันนี้ก็เป็นความสามารถพิเศษที่เพิ่มเติมขึ้นมาใน Report Writer เวอร์ชันใหม่นี้นะครับที่เราเคยพิมพ์แบบฟอร์มในโปรแกรม Express เวอร์ชันเก่าเนี่ย เวลาที่เราพิมพ์รายการสินค้านะครับ มากกว่า 1 หน้าพิมพ์บิลมากกว่า 1 หน้านะครับมีรายการสินค้าเนี่ยมากกว่า 1 หน้า เมื่อมันพิมพ์รายการหมดใน 1 หน้ากระดาษแล้วเนี่ย จะมีการเว้นที่นะครับในส่วนล่างของแบบฟอร์มเนี่ย เท่ากับตำแหน่ง SU นะครับคือว่า SU มีทั้งหมดกี่บรรทัดก็จะมีด้านท้ายของกระดาษเนี่ยเหลือเท่ากับจำนวน section ที่เป็น SU แต่ในเวอร์ชันของ Report Writer ตัวใหม่นี้นะครับ ถ้าเรากำหนดเรื่องใช้เนื้อที่ขอบล่างเนี่ย ให้เป็น yes นะครับ มันก็จะพิมพ์จำนวนรายการสินค้าเนี่ยเต็มจำนวนหน้ากระดาษเลยโดยที่ไม่เว้นที่ด้านล่างของท้ายฟอร์มเนี่ยให้เท่ากับจำนวนของ section ที่เป็น SU อีกนะครับตัวนี้ก็ทำให้การพิมพ์แบบฟอร์มหรือว่ารายงานเนี่ยประหยัดกระดาษมากขึ้นนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของการพิมพ์เส้นตารางนะครับ การพิมพ์เส้นตารางตัวนี้หมายถึงว่า ในพื้นที่ออกแบบของเราเนี่ยอาจจะมีตารางอยู่นะครับเวลาที่เราพิมพ์ออกไปทางเครื่องพิมพ์หรือว่าจอภาพเนี่ยต้องการให้พิมพ์ตารางพวกนี้ออกไปด้วยไหมนะครับหรือว่าจะมีไว้แต่เฉพาะในการแก้ไขแบบฟอร์มแต่ว่าไม่ต้องพิมพ์ออกไปที่จอภาพหรือว่าเครื่องพิมพ์เวลาที่พิมพ์จริงนะครับก็สามารถกำหนดได้จากตรงบรรทัดนี้นะครับเป็นค่าเป็น yes หรือ no ตามที่ต้องการ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของจำนวนคอลัมน์นะครับจำนวนคอลัมน์ ตรงนี้ก็จะใช้สำหรับแบบฟอร์มที่เป็นสติกเกอร์นะครับไม่ว่าจะเป็นการพิมพ์สติกเกอร์ชื่อที่อยู่ลูกค้าหรือว่าชื่อที่อยู่ผู้จำหน่าย สติกเกอร์ที่เป็นรายชื่อสินค้านะครับซึ่งสามารถพิมพ์ได้จากหน้าจอเมนูรายละเอียดลูกค้าเมนู รายละเอียดผู้จำหน่ายหรือว่าเมนูรายละเอียดสินค้านะครับตอนนั้นก็จะมีแบบฟอร์มสติกเกอร์เตรียมเอาไว้ให้นะครับเราถึงจะไปสามารถไปกำหนดเรื่องของจำนวนคอลัมน์อะไรนี้ได้นะครับ ถึงจะมีผลกับแบบฟอร์มตรงจุดนั้นแต่ตัวนี้ผมจะขอ พูดถึง การใช้งานมันไว้ก่อนแล้วกันนะฮะว่ามันเอาไปใช้งานยังไงจำนวนคอลัมน์หมายถึงว่าจำนวนคอลัมน์ของสติกเกอร์ทั้งหมดนะครับที่มีในกระดาษที่เราจะใช้พิมพ์สติกเกอร์นะครับเพราะว่ากระดาษที่เราจะใช้พิมพ์สติกเกอร์ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีจำนวนของสติกเกอร์ที่อยู่บนกระดาษนั้น หลายแผ่นหลายอันนะครับ แผ่นหนึ่งอาจจะมีสติกเกอร์อยู่ทั้งหมด3คอลัมน์ในแต่ละคอลัมน์มีสติกเกอร์เรียงกันอยู่ 7-8 อันนะครับแล้วก็สามารถจะกำหนดได้ว่า ไอ้แผ่นสติกเกอร์ที่เราจะนำมาพิมพ์เนี่ยมีทั้งหมดกี่คอลัมน์นะครับก็กำหนดจำนวนคอลัมน์เข้าไปให้ถูกต้องตาม กระดาษสติกเกอร์ที่เรานำมาพิมพ์จริงๆนะครับ ส่วนความกว้างนะครับว่าความกว้างของดวงสติกเกอร์นะฮะอันนี้หมายถึงดวงสติกเกอร์ที่อยู่บนแผ่นสติกเกอร์เนี่ยมีความกว้างกี่นิ้วนะครับ แล้วก็ระบุเข้าไปนะครับ แล้วก็ช่องว่าง ระหว่างแต่ละคอลัมน์นะครับว่าห่างกันกี่นิ้วนะครับก็ระบุตรงนี้เข้าไปว่า ระยะห่างของแต่ละดวงสติกเกอร์ที่อยู่บนแผ่นสติกเกอร์ทั้งหมดเนี่ย ห่างกันเท่าไหร่นะครับ ทิศทางการพิมพ์ที่จะกำหนด ให้กับโปรแกรมนะครับว่าเวลาที่พิมพ์สติกเกอร์เนี่ยจะให้พิมพ์จากซ้ายไปขวานะครับให้เสร็จก่อน เราค่อยขึ้นบรรทัดใหม่นะครับหรือว่าพิมพ์จากบนลงล่างซึ่งหมายถึง พิมพ์สติกเกอร์ดวงแรกก่อนนะครับแล้วก็ไล่กันลงมาในแถวคอลัมน์แถวแรก พอพิมพ์เสร็จเนี่ยถึงจะไปพิมพ์สติกเกอร์ในแถวที่2หรือว่าคอลัมน์ที่2นะครับอันนี้ก็จะสามารถกำหนดได้ ตรงนี้ ผมอยากให้ลองไงครับว่าถ้าเกิดเรามีความจำเป็นที่ต้องพิมพ์สติกเกอร์จริงๆเนี่ยอยากให้ไปที่หน้าจอนั้นนะครับอย่างที่ผมเรียนให้ทราบว่าสติกเกอร์ในโปรแกรม Express เนี่ยพิมพ์ได้จากในหน้าจอเมนูรายละเอียดลูกค้าหรือว่าผู้จำหน่ายหรือว่าสินค้าเนี่ยไปลองพิมพ์จากที่หน้าจอนั้นแล้วก็ตั้งค่าคอลัมน์เนี่ยจากที่หน้าจอนั้นนะครับ ในขั้นแรกอย่าเพิ่งพิมพ์ลงในสติกเกอร์จริงๆนะครับให้พิมพ์ลงในกระดาษ ที่เราตัดเข้ามาตัดออกมาเนี่ย เท่ากันกับ แผ่นสติกเกอร์ทั้งหมดนะครับ ที่เราจะใช้พิมพ์เนี่ยตัดออกมาให้มันมีขนาดเท่ากันจากนั้นให้ลองพิมพ์ลงในกระดาษเปล่าก่อน แล้วก็นำไปทาบเพื่อวัดตำแหน่งว่ามัน เวลาพิมพ์ลงสติกเกอร์จริงๆเนี่ยมันพิมพ์ได้ลงตำแหน่ง ของมันจริงๆหรือเปล่านะครับ เมื่อตั้งค่าอะไรได้ถูกต้องแล้วเนี่ยค่อยนำไป พิมพ์กับสติกเกอร์จริงๆนะครับไม่งั้นจะเสียทำให้สติกเกอร์ที่เราสั่งพิมพ์มานี่สูญเสียไปโดยเปล่าประโยชน์นะครับยังไงก็ลองไปฝึกพิมพ์จากหน้าจอ ที่ว่านั้นได้นะครับ กำหนดขอบเขตนะครับอันนี้ก็ได้พูดถึงไปบ้างแล้วตอนที่เราพูดถึงเรื่องของคำสั่งฟอร์มนะครับว่ากำหนดขอบเขตนี่คือใช้ในเรื่องของการเลือกช่วงการพิมพ์นะครับว่าเวลาที่เราจะพิมพ์แบบฟอร์มเนี่ยต้องการให้มันเลือกช่วงได้ไหมว่าพิมพ์ตั้งแต่เลขที่เท่าไหร่ถึงเลขที่เท่าไหร่นะครับ ถ้าเราเปลี่ยนค่าจาก no ให้เป็น yes เนี่ยโปรแกรมก็จะมีขึ้นมาถามว่าต้องการพิมพ์ตั้งแต่เลขที่เท่าไหร่ถึงเลขที่เท่าไหร่นะครับ ซึ่งต้องใช้คู่กันกับคำสั่งฟอร์มเสมอนะครับว่าถ้าเรากำหนดฟอร์มเป็น yes หรือว่ากำหนดขอบเขตเป็น yes เนี่ยอีกตัวหนึ่งก็ต้องกำหนดให้เป็น yes เหมือนกันนะครับเปลี่ยนค่าให้เป็น yes เหมือนกัน ขอบเขตข้อมูลนะครับ อันนี้ก็ต่อเนื่องกับ คำสั่งกำหนดขอบเขตก็คือว่าเมื่อเรากำหนดว่าให้เลือกช่วงการพิมพ์ได้นะครับ ขอบเขตที่จะให้มันขึ้นมาเนี่ยให้โปรแกรมโชว์ขึ้นมานี่ใช้โชว์ขึ้นมาว่าพิมพ์จากเลขที่ปัจจุบันถึงเลขที่ปัจจุบัน หรือว่า พิมพ์ตั้งแต่เลขที่แรกจนถึงเลขที่สุดท้ายนะครับ คืออันนี้หมายถึงตอนที่โชว์ขึ้นมานะครับ ว่าถ้าเราบอกว่าเป็นระเบียน ปัจจุบันแล้วเราสั่งพิมพ์ในขณะที่อยู่บิลเลขที่ 6 แล้วกันนะครับ มันโชว์ขึ้นมามันก็จะบอกว่า กำหนดเลขที่พิมพ์จากเลขที่ 6 จนถึงเลขที่ 6 ขึ้นมารออย่างนั้นไว้ก่อน แต่ถ้าเกิดเราบอกว่าพิมพ์ทุกระเบียนนะครับ มันก็จะไปดูว่า เรามีจำนวนบิลทั้งหมดกี่บิลนะครับที่ว่ามีทั้งหมด100บิลนะครับ มันก็จะโชว์ขึ้นมาว่าพิมพ์ตั้งแต่เลขที่ 1 จนถึงเลขที่100นะครับ เพื่อให้เราเลือกอีกทีหนึ่งว่าเราจะพิมพ์เลขที่เท่าไหร่บ้าง เงื่อนไขนะครับ ตรงนี้ก็เป็นในเรื่องของ เงื่อนไขที่เวลาที่เราจะสั่งพิมพ์รายงานหรือพิมพ์แบบฟอร์มนะครับ ถ้าเรากำหนดเงื่อนไขตรงนี้เนี่ย มันก็จะโชว์ขึ้นมาตอนที่เราสั่งพิมพ์รายงานหรือแบบฟอร์มนะครับ ซึ่งเราจะสามารถเปลี่ยนแปลงได้อีกครั้ง ในตอนที่เราสั่งพิมพ์นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเงื่อนไขที่ค่อนข้างจะลงลึกไปใน รายละเอียดนะครับ ยังไงผมขอ ข้ามตรงจุดนี้ไปก่อน ในเรื่องของข้อมูลนะครับ ก็เป็นเรื่องของการ query นะครับ หรือว่าการค้นหาข้อมูลที่จะนำมาแสดงในแบบฟอร์มหรือรายงานนะครับ อันนี้ก็คล้ายๆกับเงื่อนไขนะครับ แต่ว่าตรง query เนี่ยจะไม่มีขึ้นมาให้เลือกแล้วในตอนที่สั่งพิมพ์รายงาน ต่างจากเงื่อนไขที่ว่าจะมีขึ้นมาให้เลือกอีกครั้งหนึ่งในตอนที่สั่งพิมพ์รายงานนะครับ query นั่นคือให้โปรแกรมไปค้นหาแล้วก็สั่งพิมพ์ขึ้นมาให้เลย โดยกำหนดเงื่อนไขที่ต้องการเข้าไป นี่คือคำสั่ง query นะครับ ข้างบนนี้เป็น condition นิพจน์เรียงลำดับ อันนี้คือคำสั่ง sort นะครับว่า เราต้องการให้รายงานหรือว่าแบบฟอร์มที่เราจะพิมพ์เนี่ยเรียงลำดับแบบไหนนะครับ ก็จะใส่นิพจน์การเรียงลำดับเนี่ยเข้าไปในบรรทัดนี้ นะครับ อันนี้ก็คือ ค่าทั้งหมดที่เราจะสามารถกำหนดได้ในเรื่องของ report Option